คำถามนี้ดีมากเลยเพราะว่าจะเจอแบบเยอะมากเพราะบางคนเอ่อที่นั่นที่นี่ร้อยช็อตสองร้อยช็อตขึ้นทำไมทำมันไม่ขึ้นใช่ค่ะแต่จริง
อืม อ่ะไม่จำกัดช็อตอะไรเงี้ยเหมือนจะคุ้มแต่ไม่คุ้มอันนี้เรายิงตามปัญหาตามขนาดหน้าจะคุ้มสุดนะคะ
อืมใช่ใช่
อ่ะ อันนี้เสร็จยังคะ
ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะอันนี้ยิงยิงคนใช
เสร็จทุกหัวแล้ว รู้สึกไง่บ้างคะ ตึงขึ้นมาเลยค่ะ <laughs> หน้าดูอิ่มขึ้นมามาก
รู้สึกง่วงรู้สึกง่วงคนไข้แอบหลับ
เห็นไหมไม่เจ็บจนคนไข้จะหลับกรนอยู่แล้วนะคะ ยิงไปแล้วเห็นผลเมื่อไหร่
โอเคยิงไปแล้วหลังยิงทันทีเนี่ยเราจะเห็นผลได้ประมาณ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เองอ่า
นะคะสิบเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นไอ้คำพูดที่บอกยิงแล้วยกทันทีเป็นการตลาด
พอ ใช่ ด้วยแต่ว่าก็อาจจะมีคือ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับบางโครงหน้ามันสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ค่ะเวลามองปุ๊บอะสองฝั่งสมมติว่าทำไปฝั่งหนึ่งก่อนเนี่ย
ที่เล็กๆเนาะ อ่าอ่า อืมอืม
บางคนจะเห็นเลยว่ามันไม่เท่ากัน
อืมก็จะยก
แต่ว่ามันก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทันทีเนี่ยคอลลาเจนมันยังไม่ถูกกระตุ้นไงคะ
อืมอืมอืมใช่คอลลาเจนจะถูกสร้างหลังยิงห่นึ่งเดือนอย่าโดนหลอกนะ
เอ่อคอลลาเจน ใช ใช่ ทีนี้ก็เป็น step เลยหลังทำสองอาทิตย์ผลประมาณ
อ่า
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนผลที่ได้ก็จะประมาณแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเกือบร้อย
อืมอืม
เอ่อหลังหนึ่งเดือนเข้าสองเดือนเนี่ยก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าสองสามเดือนจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะเป๊ะแล้วก็ทำทุกสี่เดือนนะคะ
ใช่
สาวๆวัยยี่สิบอัพอะยังไงผิวไม่มีคอลลาเจนอยู่แล้วเนาะเบอร์นี้นะคะพอดีเพิ่งเปิดเนาะ
อืม
TikTok อะไรยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ จดเบอร์ไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะ bys Clinic
ดูโบราณดูโบราณมาก
หมอจ๋า ตอนนี้ก็
แค่เบอร์
<laughs> ส่วนใหญ่เคสส่วนใหญ่ก็เป็นเคสเพื่อนๆกันนะ มีคำถามเยอะมากจริงๆว่าไปยิง Ultraformer ที่ไหนดีในกรุงเทพ
เพราะว่าที่เลือกเครื่องนี้เพราะว่าส่วนตัวก็คือลองเป็นคนชอบทำ HIFU อยู่แล้วเพราะว่าเป็นสายแบบไม่ชอบเจ็บมากไม่ชอบร้อนแล้วพอทำปุ๊บก็รู้สึกว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่แบบว่าได้ผลจริงๆ effective ที่สุดอะไรเงี้ยเดี๋ยวหมอจะค่อยๆทำโปรว่าถ้าซื้อยิ่งซื้อช็อตเยอะสามารถเก็บไว้ใช้ได้หรือว่าแบ่งเพื่อนได้
อ่า อืมอืม อืม อืม อืมไม่ต้องยิงหมดอ่า
ก็อาจจะราคาก็มีโปรโมชั่นที่ถูกลงได้อีก
อืม
นะคะ
เคยยิง Hifu เจ็บมากเครื่องนี้ไม่เจ็บนะคะ